มาแล้วค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่หน้านางพรีเมียมชั้นครูชุดนี้ค่ะสำหรับรายละเอียดของงานชิ้นนี้เป็นงานเครือก่วยแปดเส้น ทอด้วยไหมจุนควบ สิบห้า พิเศษ สาม เอ ค่ะ เครือยืนรังสี่พิเศษเป็นงานคัดสำหรับงานพรีเมียมค่ะ หน้านาง สองร้อยสี่สิบสาม ลำหมี่ให้ลวดลายที่วิจิตรอ่อนช้อยมากๆค่ะ ท้องผ้า เจ็ดสิบสาม ลำหมี่ ฟิล์ม เจ็ดสิบ ถือว่าเป็นงานที่ทอแล้วได้งานที่เนื้อแน่นละเอียดมากนะคะ โทนม่วงดอกมะเขือเป็นโทนที่คลาสสิกมากๆ เหมาะกับทุกท่านที่ชอบโทนสีคลาสสิกค่ะ ลายโคมห้าเป็นลายโบราณที่ทอแบบเล็กละเอียด และเป็นลายที่ปราบเซียนมากๆ ต้องใช้ความชำนาญการของครูทอเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับลวดลายนี้นะคะ ให้ความหมายที่ลึกซึ้งด้วยค่ะ หมายถึงความส่องสว่าง ความรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ ความเพิ่มพูนค่ะ ผู้ใดได้ครอบครองจะได้รับความเป็นสิริมงคล ดุจความหมายที่สื่อไปนั้นเลยค่ะ และงานชิ้นนี้นะคะ เป็นงานที่มีความกว้างปกติเลยค่ะ หนึ่ง เมตร ยาว สี่ เมตร สี่สิบ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับตัดชุดหรูๆได้ หนึ่ง ชุดสบายมากเลยนะคะ สำหรับมูลค่าล่ะคะ มูลค่าของงานรบกวนท่านติดต่อมาสอบถามที่ วี ไอ พี Thai Silk ได้ทุกช่องทางนะคะ พบกันค่ะ